ถั่วพร้าค่ะ ถั่วพร้าสวยมากเลย เม็ดใหญ่ๆยังกับลูกทับทิมยังกับเม็ดทับทิมค่ะ ถั่วมีโปรตีนปลูกไว้ นะคะไม่เสียหลาย ไม่ได้ดูแลอะไรมากชอบเกาะขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ พอฝัก เริ่มจะแก่แต่ไม่ถึงกับแก่มากนะคะ เริ่มจะกินได้เราก็เอามาแกะ เนี่ยดูเมล็ดเขา สวยมาก รสชาติก็อร่อยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมหามาปลูกนะคะ ถั่วพร้าฝักใหญ่มากเลยค่ะ ฝักเบิ่มเบิ่มเลย นะคะ ถั่วพร้านะคะ